ชแวบมันมาใหญ่โตเกินนะครับผม อันนี้บังหน้าผมเลย กับเจ้าโหลใส่เมล็ดกาแฟ ที่มัน ดูดอากาศให้อัตโนมัติเพียงกดครั้งเดียว เออมัน ไม่ต้องมานั่งตึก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 เหมือนรอบที่แล้วเหรออ๋อมันดีอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวต้องมาตามกันนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ กับ playlist ตัวนี้กับ Blind Coffee นะครับผมที่จะมาตามกันว่า ผมจะมารีวิวอะไรเกี่ยวกับกาแฟกาแฟนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็เน้นจะเป็นกาแฟสดกันนะครับ หลังจากรอบที่แล้วเรารีวิวโหลใส่กาแฟของทอมอกันไป ตอนนี้ผมโดนป้ายยาที่บอกไว้ตอนท้าย ตอนที่แล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้อ่าเห็นครบกันไหม ไม่แน่ใจมันใหญ่โตมากเลย เพราะว่าซื้อแบบที่เป็นขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตรใส่ได้ จุกาแฟ ห้าร้อย กรัมอ่าครึ่งกิโล แต่ว่ามันมี สอง ขนาดนะ ขนาดอีกขนาดหนึ่งเตี้ยกว่านี้ใส่กาแฟได้ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ราคาเออยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย J Coffee มั้งนะ อ่า ราคาเดี๋ยวค่อยไปบอกตอนท้ายเนาะ อ่า แกะกล่องออกมา เอ้าไม่เห็นหน้าผมเลยนะ แกะกล่อง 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 อ่า เดี๋ยวนะครับปึ๊บ อ่า นี่ครับผม นี่ นี่คือตัวอุปกรณ์ มันก็โหลใส่กาแฟเหมือนรอบที่แล้วนี่นา ก็ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน อ่ะ มันมีอุปกรณ์หลายๆอย่างเดี๋ยวผมเลือกมาให้ดู แต่คู่มือ นี่คู่มือ คู่มือ คู่มือไม่ต้องดูนะ คู่มือเรา อ่านไม่เห็นอยู่แล้ว ไปฟังคุณปาล์มจากปาล์มหกหกหกนะครับ คุณปาล์มจากช่องปาล์มหกหกหกรีวิวมา ผมก็ตามมา นี่คือ เออทำไมมีอุปกรณ์ เออ นี่มันคืออะไร ก็ต้องแกะออกมาดู โอ้ มีสายชาร์จนะครับ หัวนี้เป็นหัวไทไทเอ อ่า ส่วนหัวอีกฝั่งหนึ่ง เออ หัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นหัวแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาตามกันว่ามันคือสายชาร์จอะไร อืม โอเค กลับมา โอ้โหเขาซีลมาอ๋อเรียบ นี่ขนาดใส่ได้ครึ่งกิโล อ่า นี่คือดูเต็มๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ นี่กาแฟมากาแฟข้างในนี้มาจากไหน มาจากร้านฮาริโอนะครับผม ดังแล้วดังเรื่องอะไร ดังเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าที่ดริปกาแฟ วี หกสิบ นะครับผม นี่อะไรนะ Infinite ป่ะ อ่า เขาบอกว่า blend เป็นกาแฟ blend นะครับ สองร้อย กรัม สองร้อยยี่สิบ บาทไปซื้อมากิน <laughs> ก็ถือว่าเออไม่ถูกไม่แพง มีกาแฟไทยสอง แล้วก็กาแฟอินโดหนึ่งรวมกัน ทำให้รสชาติออกมาเนี่ย อือหือ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ผมผมอธิบายเรื่องรสชาติกาแฟมีมีแบบอมผลไม้ฉ่ำๆหน่อยนึง แล้วก็มีความเข้มนิดนึง คือรวมกันแล้วมันมันโอเคอ่ะ ผมก็ชอบนะสำหรับตัวนี้นี่กาแฟจากฮาริโอนะครับ ไปที่ตึกธนิยะซื้อมาอ่าอ่าซึ่งตัวนี้เดี๋ยวลอง เอ้า เปิดไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ เปิดไม่ได้ คืออ๋ออ๋อไม่เหมือนกันเหรออ้าวบนฝาเดี๋ยวเพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็เป็นโหลแก้วเหมือนกัน โหลแก้ว ขนาดบอกไปแล้วนะครับอ่าเจ็ด เจ็ดอ่าตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตรใส่กาแฟได้ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ตูดมันตัวนี้ดีขึ้นกว่าตัวโน้นหน่อยนึงอ่าเราผมชอบ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นซิลิคอนอืมซิลิโคนเนี่ยเคาะไปที่บนโต๊ะไม่ต้องกลัวแตก แต่ถ้าหล่นอย่างนี้ โอ้ไม่แน่นะ แต่ก้นมันไม่ต้องกังวลเรื่องวางไปตึ้ง เพราะก้นเขาเป็นซิลิโคนนะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้น่าจะเป็น J Coffee นะ คุณปาล์มบอกไว้ ข้างบนจะมีถ้าเราลูบไปผมชอบตรงเนี้ย อืม คือลูบไปบนฝาด้านฝาบนนะครับ มีสัญลักษณ์ ไม่รู้สัญลักษณ์รูปอะไร เอ่อ น่าจะเป็น power อ่ากดทีหนึ่งเปิด กดทีหนึ่งปิด ตอนนี้เปิดอยู่ครับ อืม ผมต้องกดหนึ่งทีเพื่อปิดการทำงานของฝาตัวนี้ก่อน กดหนึ่งที ตึด ปิดแล้วครับ แล้วคราวนี้จะเปิดฝายังไง เปิดได้ไหม ยังเปิดไม่ได้ครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าให้ตรงกลางของฝานะครับ ด้านบนฝาตรงกลางจะมีเหมือนยาง ตัวนี้เป็นยางนะครับ ซิลิโคนเนี่ยครับ ยาง ให้เอานิ้วดัน จะดันด้านไหนก็ได้นะครับ ผมดันจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะ นี่ดันจากผมขวาไปซ้ายผม อ่า ขวาไปซ้ายผม ดันปุ๊บ ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ย อ่า น่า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 ลมออกครับผมเนี่ย ลมออก ลมออกหรือลมเข้า ลมเข้าเลยครับ ลมเข้าไป อ่า มันต้องลมเข้าไป ดูดลมเข้าไป แล้วคราวนี้เปิดฝา เอ้า เปิดออกแล้ว เปิดง่ายๆเลย แล้วกาแฟ โอ้โห หอมมากอ่ะ หอมมาก เพื่อนๆดมกลิ่น เพื่อนๆดมกลิ่น เดี๋ยว กล้องอยู่ไหน เพื่อนๆดมกลิ่นกาแฟหน่อย อ๋อ เนี่ย สวรรค์แท้ๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วคราวนี้ด้านในมันเป็นยังไงล่ะเนี่ย ด้านในตรงนี้ อ้าว มันเป็นเหมือนฟองน้ำอ่ะเพื่อนๆ นั่นเป็นฟองน้ำ และข้างในตัวมันมีแบตเตอรี่ในตัวครับผม มีแบตเตอรี่ในตัวอยู่ในนี้ อ่ะ เราก็ตักกาแฟเสร็จไปทำในส่วนของ โคบูสักนิดนึง อ่า บดเสร็จอะไรเรียบร้อย เออไม่ต้องแค่ตักออกไปก่อน ชั่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วปิดฝาครับ เลิกใช้ก็ต้องปิดเพื่อให้คุณภาพของกาแฟมันอยู่คงเดิม
Yes to all.
อืม กับคนไม่รู้เรื่องอย่างผม ต้องคนอื่นสอนมา เขาบอกว่าอย่าเปิดนาน อย่าเปิดนาน เปิดเสร็จต้องรีบปิดให้เรียบร้อย ปิดให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่า ลูบอีก <laughs> หาอีก คือผมก็ต้องลูบไปรอบๆขอบเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ มันจะนูนขึ้นมาให้เรารู้ว่าตรงนี้คือปุ่ม มันมันจะเป็นแบบตัวนูนๆให้รู้เลย เนี่ย ที่อื่นมันไม่นูนขึ้นมา แต่ตรงเนี้ยมันเป็นยางให้เรารู้เลยว่ามันนูนขึ้น มันมีรอยๆนูนๆ เป็น ผมไม่แน่ใจเป็นรูป power หรือรูปยี่ห้อนะครับ ให้กดหนึ่งครั้งครับ อ่ะ ตรงนี้ฝาเราอย่าลืมปิดไว้บนโถแก้วให้เรียบร้อยนะ กดหนึ่งครั้ง กดไป ได้ยินเสียงไหมครับ เขากำลังดูดอากาศออกจากโหลนี้โดยอัตโนมัติครับผม เขาทำเอง เราไม่ต้องกดปั๊ม ดึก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 เขาทำเองเลยตอนนี้ เรียบร้อย และเมื่ออากาศหมดจากโหลนี้ เขาจะหยุดการทำงานอัตโนมัติ คราวนี้ลองจับบิดที่ฝา ไม่เปิดแล้ว เปิดไม่ได้แล้ว ซึ่งง่ายๆแบบนี้เอง และถ้ามีการคายแก๊สของกาแฟ มีอากาศภายในโหลเมื่อไหร่ เจ้าตัวฝานี่จะดูดแก๊สเหล่านั้นออกอัตโนมัติให้ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่ง อืม มีแบตในตัวก็ต้องชาร์จ จำเจ้าตัวนี้ได้ไหมอ่าแล้วชาร์จยังไงอ่ะโอ้เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ตรงนี้คือ เอ่อ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมหา ผม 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 ผมก็ต้องอาศัยในการลูบเนาะ เนี่ย เพื่อนๆครับ จุดที่เรากดเปิดปิด อ่า ด้านข้างข้างข้าง ถ้า ถ้าเป็น อ่า ในนี้ก็คือ ปุ่มที่เราเปิดปิดนั่นนะครับ ด้านขวามือสังเกตว่ามันจะมีร่องสี่เหลี่ยมๆ เป็นผืนผ้าหรือเปล่า หรือเป็นเหมือนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลายบนล่างมันจะมนเหมือนวงรีนะ แต่มัน มันจะมีร่องลึกลงไปนิดนึง เจ้าตัวนี้มี มี มีอะไรมาเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการชาร์จแบบแค่แปะลงไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรูปก่อน แล้วเอาเนี่ยแปะปุ๊บเนี่ยครับ เอาแค่นี่แปะไปเหมือน MacBook สมัยก่อนเลยไหมหรือ หรือ MacBook ใหม่ๆเนี่ยน่ะเนี่ย เอาปลายฝั่งที่เราหัวมันแปลกๆเนี่ย แปะมันลงไป แล้วก็เอาปลาย ยู เอส บี นี้ไปเสียบกับอะแดปเตอร์ของ iPhone อะแดปเตอร์ของ Samsung ก็จะชาร์จเข้าแล้ว แล้วต้องบอกว่า เออ เราเปิดกาแฟวันละรอบ ปิดวันละรอบเนี่ย โอ้โห ก็ได้เป็นหลายอาทิตย์เนาะ แล้วค่อยมาชาร์จทีนึง คราวนี้ก็ ก็สบายแล้ว <laughs> เอาใหม่นะ ชาร์จแค่เนี้ย ตัวเนี้ยแปะลงไปเฉยๆ เนี่ยแปะปุ๊บเสียบชาร์จได้แล้ว ผมก็ไปชาร์จแล้วรอบหนึ่ง ตรงนี้ครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะ เปิดฝาออกไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำงานซีลสูญญากาศให้เราอยู่ทำงานตลอดเวลา ถ้าเราจะเอาเมล็ดกาแฟออกมาเพื่อบดและทำกาแฟรับประทาน กดที่ปุ่ม power บนฝาหนึ่งครั้ง ปึ๊บ แล้วก็เอานิ้วดันที่ตรงกลางของฝาเนี่ยครับ ซึ่งเป็นซิลิโคน อ้าว เดี๋ยวนะครับ อ้าว ทำไมล่ะครับ อ่า ดันแล้ว ดันแล้ว นี่นี่ อ่า อ่า โอเค เมื่อกี้ดันไม่ถูก อ่า ออกแล้วนะครับ แล้วก็หมุนฝา เรียบร้อยครับ เปิดฝา หอมมากมาย อ่า แล้วก็ใช้กาแฟเสร็จ ปิดฝา ปึ๊บ ปิดฝาปึ๊บ กดที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้ง เขาก็จะดูดอากาศออกให้อัตโนมัติ เท่านั้นเองครับ ทุกครั้งในการเอากาแฟออกมาใช้งานก็ต้องปิด ทุกครั้งที่ใช้กาแฟเสร็จปิดฝาไปก็กดเปิดเพื่อเปิดการทำงานนะครับ เพื่อเวลาเกิดแก๊สขึ้น เขาก็จะได้มีการดูดให้อัตโนมัติเนี่ย ตอนนี้อากาศหมดแล้ว แล้วเมื่อมีอากาศเมื่อไหร่ เดี๋ยวเขาก็จะดูดอัตโนมัติให้อีก โดยที่เราไม่ต้องไปกดเอง โอเคครับ อ่า แหม่ มันเยี่ยมยอดไปเลยครับ ใครมีอุปกรณ์กาแฟอะไรน่าสนใจ บอกกันนะ เดี๋ยวอย่าพึ่ง ราคา โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเมื่อมันมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้อง มันก็ต้องบวกอะไรกันไปอีกนิดนึง ขนาดใส่กาแฟได้ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สองขีดครึ่ง อ่า ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ราคา เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อืม แล้วก็ถ้าเป็นขนาดนี้ นี่ ใส่กาแฟได้ครึ่งกิโล ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท คือ เอ่อ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มโหลแก้วให้สูงขึ้นเท่านี้ เพิ่ม หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าพอดีห้องนั้นผมมี Shopee Coin เอ่อ มี เอ่อ ส่วนลดนู่นนี่นั่น ก็ลดลงไป ก็ลดไปได้ร้อยกว่าบาทนะครับ ใครที่ เอ่อ อยากที่จะได้มาลองใช้งานดูก็ลองดูว่ามีคูปอง มีในส่วนของ เอ่อ ตัว อ่า เขาเรียกว่า คอยอะไรหรือเปล่า เหรียญอะไรหรือเปล่า โบนัสอะไรหรือเปล่า ก็ลองหาลดดู เดี๋ยวยังไงตัวนี้ เอ่อ คุณปาล์ม 666 นะครับ จากช่องปาล์ม 666 ได้ใส่ลิงก์ของร้านค้าตัว J Coffee ไว้ให้เนี่ย เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนำลิงก์ของร้านค้า Shopee และ Lazada มาใส่อยู่ใน YouTube นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจฟังตรงนี้ก็ทักเป็นการส่วนตัวว่าขอลิงก์สำหรับ Shopee หรือ Lazada อ่า แล้วผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์แล้วส่งให้นะครับ เพราะว่าลิงก์ก็เก็บไว้ โอ้โห อยู่ในไหนที่ใดที่หนึ่ง เพราะว่าส่ง Messenger ทิ้งไว้กัน บางทีมันก็ไหลๆๆๆจน เอ่อ เดี๋ยวจะพยายามหาให้ถ้าใครสนใจอุปกรณ์แบบนี้เพื่อไปเก็บกาแฟให้มันดูว่า เออ กาแฟก็มีเทคโนโลยีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตามได้กับเรื่องราวของกาแฟกับผมนะครับ นายหมอคอมที่ก็มี playlist ใหม่ตัวนี้ที่มารีวิวอุปกรณ์กาแฟเพิ่มเติมนะครับผม เอ่อ เจ้าตัวนี้ เออ แม่ครับ ปกติต้องบอกเลยนะครับว่า ทุกครั้งของการ ซื้อสินค้ามา อืม ต้องบอกให้แม่ได้ฟัง แต่ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่หวังว่าแม่ดูอยู่บนสวรรค์ ผมซื้อมาอีกแล้วนะแม่เนาะอืม ปกติจะต้องมีคนบ่น คอมเมนต์บ่นผมที ใช้เงินให้ระมัดระวังหน่อยนะลูก อืม นะ คิดถึงแม่นะครับ แต่ว่าก็ อืม เมื่อก่อนแม่ก็ชอบกินกาแฟเนาะ อืม คิดถึงนะ <laughs> ก็ นะ จริงๆกำลังหัดทำกาแฟด้วยเนาะ มีโอกาสตอนแรกก็ว่าจะทำกาแฟไปให้คุณแม่รับประทาน แต่ว่าตอนนี้คุณแม่ก็อาจจะไปท่องเที่ยวอยู่ที่ไหนแล้ว เราก็ได้แต่เพียงคิดถึง หลายคนถามว่า ผมหายเศร้าหรือยัง ก็คุณแม่อยู่ในใจเสมอ แล้วก็ ท่าน อยู่ติดตัวผมตลอดเวลานะครับ ก่อนออกจากบ้านก็สวัสดีทุกครั้ง เพราะว่าน้าสาวก็ให้รูปมาไว้ที่บ้านนี่ แล้วก็พกรูปท่านติดตัวอยู่เสมอ ยังสวดมนต์นะครับ ยังสวดมนต์ให้กับคุณแม่ทุกวัน ก็ขอให้เพื่อนๆ ศึกษาเรื่องอะไร เรียนรู้เรื่องอะไร ทำให้ดีที่สุด ทำให้ ไปให้ถึง แล้วก็ไปให้ได้ ผมเอง เมื่อมาเรียนรู้เรื่องกาแฟ ถึงแม้ว่าผมยังไปไม่สุด แต่ว่าก็พยายามนำความรู้ที่ที่เรามีเนี่ยมาแบ่งว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่า เอ๊ะ อุปกรณ์เหล่านี้ ถ้าเราซื้อมาแล้วมันเข้าถึงใช้งานง่ายใช้งานยากเพียงไร เพราะเคยบอกกับแม่ไว้เสมอว่า อืม แม่ผมเองอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะแม่เนาะ แต่ว่า อืม แม่ก็บอกว่ารู้อะไรก็แบ่งปันคนอื่นไป เมื่อมัน มัน มันโอเค มันใช้ได้ดีอะ ตอน ตอนที่ดูรีวิวของคุณปาล์ม อุ๊ย มันจะใช้ได้ไหม เราจะเข้าถึงไหม ตอนมาถึงน้องแอร์ก็มาสำรวจให้เลย เพราะตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่อยู่นะครับ ก็ตอนสั่งซื้อมาตอนงานสมัชชาเนอะ ผมกดสั่งซื้อแล้วให้มาส่งที่บ้าน น้องแอร์เป็นคนรับให้ ก็ต้องบอกว่า เอ้ย ตอนแรกก็งงว่า เอ้ย จุดทำไมสายชาร์จมันประหลาดจัง น้องแอร์บอก ตอนแรกก็งงกันไป แต่ว่าได้ Be My Eye ช่วยเหมือนกันในการที่จะ เอ่อ พอ พอเอาเจ้าตัวเนี้ยปั๊บ เอ๊ะ ตอนแรก น้องแอร์ก็ เอ๊ะ ลองเอามาที่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วลองแปะไปดูเนี่ย มันก็ติด แล้วลองเอาไปเสียบชาร์จ พอเสียบชาร์จมันมีไฟขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่ อย่างเงี้ย เป็นต้น มันก็ มีเทคโนโลยีแล้ว แต่บางอย่างมันเข้าไม่ถึง แต่ถ้าพอเข้าไม่ถึง เราก็ต้องอาศัยแอปพลิเคชันต่างๆ บน iOS มีทั้ง ไอ ดี มีทั้ง Be My Eye มีทั้ง Envision เอ ไอ ซึ่ง Envision เอ ไอ ก็ ก็มีบน Android ด้วย ก็ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ มี Be My Eye อย่างเงี้ย ก็มีบน Android ด้วย ก็โทรไป มีช่วยอ่านหน่อยนะ ใน หรือ Help Us List ใน Facebook นะครับ ก็โทรไป มีอาสาสมัครคอยที่จะช่วยเหลือพวกเราอยู่ ดังนั้น เราไม่ต้องกังวลครับว่าเราอยู่คนเดียวในโลก เรายังมีคนที่อยู่ข้างๆเราเสมอ ผมเองเหมือนกันครับ วันหนึ่งผมคิดว่า แม่ไม่อยู่แล้ว เราจะอยู่คนเดียวในโลก ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แม่อยู่ในใจเราเสมอ ใครที่สูญเสียอะไรไปแล้ว คิดถึงและเก็บเป็นความทรงจำ นำคำสอน นำเรื่องราวนำประสบการณ์มา แล้วนำมาแบ่งปันเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ เพิ่มขึ้นในอนาคต มาพอแล้วดีกว่าครับ เดี๋ยวน้ำตาจะตกครับ เพราะตอนนี้น้ำตาก็ซึมแล้ว โอเคครับ วันนี้ไปก่อนดีกว่าครับ กับผม นายหมอคอมนะครับ ชอบฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ปักตะไคร้กันได้ น้ำตาเริ่มซึมแล้ว ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม